อืมสิงห์ทองขวดหยังน้อนั่นบาด สิงห์ทองขวดหยัง หือ ใส่กันน่ะซูมมึงกันน่ะ
บักม่วงอยู่ต้นก็บ่กินจักเที่ย
โอ้สิงห์ทองขวดหนูบ่นั่นน่ะ หือขวด เออเพิ่นฮ้อน
หาขวดค่าได้บ่
เออบักม่วงย่อยยำยางอยู่เนาะล่ะมึงแน่พุ่น ป๊าดดกคักให้บักม่วงแหมบัดนึงว่าบ่ดก ดกคัก ย่อยยำยางเต็มขี้ดินอยู่ มหาชนก ต้นนั้นบ่ค่อยเป็นหน่วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้กกไม้ เออสิงห์ทองขวดหยังบุพุ่นน่ะขวด โอ้รู้จักฮอดขวดก็เป็นทีนี่ เป็นตาไปหาหนูดีแท้เนาะ สิงห์ทอง เอาขวดให้เบิ่งดูขวดให้พี่น้องเบิ่งดูบาดนี้ได้หนูบ่ หือ ไก่แม่นี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาเหลือสองตัว <laughs> ตายเบิดแหม ตะกี้มีสี่ตัวสองตัวตายซ้ำไปไสบุ
คนเขาถือรถที่หนึ่งสามสิบล้านไหม
อืม บุญเขาเจ้าหลายเนาะ โอ้ลูกไก่โจรนี่ ไก่ที่มันตกน้ำเมื่อวานนี่ตอนนี้มันมันบ่เห็นเลยตอนนี้ นั่น
อืม
โอ้แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย สมาแดดคักแท้พุ่นน่ะระเบิงแน่พุ่น แดดคัก สิงห์ทองบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมเร็ว บ๊ายบายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้ทางช่องเด้อจ้าเด้อ